ตลาดคลองถม เบิ่งตลาดคลองถมครับมานี่ครับเครื่องเสียงมาเบิ่งเครื่องเสียง มีแต่เครื่องเสียงติดรถยนต์เลย เอามาปล่อยราคาถูกๆ อันนี้ลำโพงนี่ลำโพงไตเบาะนี่ ลำโพงไตเบาะ power power รถยนต์มันเนี่ย ป้าอันนี้ไฟใช่ไหมครับเนี่ย
นะ
อันนี้ไฟล่ะ
ไฟครับไฟ ไฟแฟลช
ไฟแฟลชแป๊บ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 มานะ
ไฟที่ว่า ใช่ฮะปรับได้เร่งได้ slow ตัวอะไรปั๊บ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 ใบแสงสีสีเขียวสีแดงสีชมพูสีเหลืองอะไร
ครับ อยากได้ mix อ่า mix mix บลูทูธอ่ะ
อ่ามีบลูทูธมี
นี่บาบันเนี่ยผมไม่มีตังค์ไงผมมีตังค์ผมจับไปเลยเนี่ย
บลูทูธมีนั่นแหละที่เห็นนั่นแหละ
แต่ว่าเบิ่ง mix บลูทูธครับ mix บลูทูธสภาพดีเด้ ตัวนี้ครับตัวนี้แล้วปล่อยไปเจ็ดร้อยครับ ปล่อยเจ็ดร้อยตัวนี้ ปลาตัวนี้เท่าไหร่ครับ สามพันห้า เดี๋ยวพ่อให้เบิ้งข้างหน้านะครับ เหรอ อยู่ตลาดนัดนะครับอยู่ตลาดนัดคลองถมครับวันนี้ครับ ยางมาพอพอดี เจอมิกบลูทูธสนใจมิกบลูทูธแต่ว่าลำโพงตัวใหญ่ตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้ ปล่อยอยู่สามพันห้า ดอกสิบสอง
ตัวนี้ดอกกับหกพัน
อันไหนตัวนี้ตัวตัวใหญ่สิบหกใช่ไหมครับ
ไหน
อันนี้ดอกเท่าไหร่ อู้สิบห้าสิบหกแล้วมั้งเนี่ย
สิบห้า
สิบห้า
ครับสิบแปดเอ้ยว่าไง เออนี่แหละนี่แหละ เนี่ยสิบสองคู่เนี่ยนะโชว์ดอกเดียวกับหกพัน
ครับ เออสวยสวยสวยตัวนี้
ใช่ ไปดูได้เลยเนี่ยเค
ครับ อ่าผู้ใดขาดเหลืออย่างมาซื้อหาซื้อได้เลย งามแจ่มงามเลยเนี่ยอยากได้มิกบลูทูธเนี่ยดิมิกบลูทูธ แจ่มเลย ขายทุกอย่างเลยขายทุกอย่าง พัดหลอกพัดลมจักรยานก็มี เสื้อผ้าเสื้อผ้าก็มีตลาดบักใหญ่ตลาดร้อยกว่าไร โอ้อยากได้มิกบลูทูธได้สร้างบ่มีเงินมาพอเนาะ ตู้ซับ ตู้ซับสิบสองคูหนึ่ง ปล่อยอยู่สามพันห้า น่าสนใจอยู่ครับหลายหลายอย่างครับ
จะไปไหนไม่ได้ไปไหนอยู่ตรงนี้เราไม่ไปเราไม่ได้ของเล่นโน่นใช่ไหม
ว่าที่เป็น จักรยานนะครับพัดหลอกพัดลม หมอของเขาไฟฟ้ามีหมดเลย หมอสุกี้ อุ้ย จักรยานปล่อยเก้าร้อยครับ มีบลูทูธเดี๋ยวมันติดต่อให้ฟังนะครับนะ โอ้ยพร้อมพร้อมมีพร้อมเลยโอ้น่าสนใจฮะ ผู้ใดว่างๆย่างมาหาด้วยครับย่างมาเลยตลาดวัดศรีครับ ตลาดโซนคลองถมครับ มีของขายหลายครับพี่น้องครับ โอเคครับขอบคุณครับผม